เรามาดูสูตรในการคำนวณพื้นฐานนะครับ ก็คือ F เท่ากับ mu n นั่นเอง กล่องใบหนึ่งวางด้วยน้ำหนัก W นะครับ กดลงที่พื้นนะฮะ ถ้าเราดึงกล่องให้เคลื่อนที่ พยายามดึงมาทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นมาทางด้านซ้ายมือ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ mu n นั่นเองนะมีค่าเท่ากับ mu n นั่นเอง mu ก็คือสัมประสิทธิ์นะครับ ต้องดูว่าเป็นคู่ผิวสัมผัสอะไร คูณค่า n ในที่นี้ n กับ w เท่ากันนะครับนะอันนี้ก็คือแรงเสียดทานเราก็แบ่งได้2ชุดนะครับ แรงเสียดทานสถิต แล้วก็แรงเสียดทานจลน์นะอย่าลืมนะครับ แรงเสียดทานสถิตมีค่ามากกว่าแรงเสียดทานจลน์เสมอครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการหาแรงเสียดทานระหว่างพื้นคอนกรีตกับทางวิ่ง เมื่อเครื่องบินหนัก 10,000 ปอนด์จอดอยู่บนพื้นทางวิ่งคอนกรีตแห้ง สมมติว่าน้ำหนักทั้งหมดของเครื่องบินกดลงบน main landing gear อย่างเดียวนะครับ ก็เข้าสูตรนะครับ F เท่ากับ mu n จะมีแรงเสียดทานเท่าไหร่นะครับ 0.7 คูณกับ 10,000 ปอนด์นะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 7,000 ปอนด์นะครับ นี่ก็คือแรงเสียดทานสูงสุดที่พื้นนี้จะรับตัวแรงขับเครื่องบินไม่ได้ก็คืออยู่ที่ 7,000 ปอนด์